ต้องสวัสดีเพื่อนๆก่อน เอ้ย สวัสดีเพื่อนๆไม่ได้ต้อง
อาจารย์ก่อน
อาจารย์ก่อน ผมรู้สึกดีมากครับ
ดีมาก
ว่าที่เพื่อนๆได้มาเจอกันวันนี้
ลงหน่อยสิ
ก่อนอื่นต้อง เริ่มคนเริ่มไลน์ก่อนก็คือชัดเฮ้ยเดี๋ยวนิ้วจิ้มมึงนะเว้ยชัด ผมก็เข้ามาในกลุ่ม นุชก็ชวนเข้ามาที่มาที่ไปก่อน ให้แนะนำตัวว่าไม่ต้อง รู้กันมาแล้ว ก็พอเข้ามาปุ๊บ พอเขาเข้ามาในกลุ่มปุ๊บก็รู้สึกว่าเอ้ยมันทำให้เรา มี ย้อนกลับไปวัยตอน18 17 18
นึกว่า14
มันก็รู้สึกดีอะ
มันจะพูดเหมือนไอ้ลบเลยเดี๋ยวไอ้ลบตั้งจะพูดสไตล์นี้แน่เลย
อะไร
ไอ้ลบก็บอกว่าเออคนทดสอบ
มึงอย่าแทรกดิไอ้ลม เดี๋ยวกูสั่งจับแล้วมึง
พอหลังจากเข้าไลน์มา พอชัดบอกว่าจะมีงานนี้ขึ้นมาผมก็คิดว่าเอ้ยทำไมต้องปีใหม่วะ เพราะปีใหม่ผมไม่ว่าง
ไปไหน
ก็เลยเป็นวันที่ 24 นี่แทนชัดก็ทำได้เลินก็ทำได้ผมต้องชื่นชมเพื่อนตรงนี้ว่าเอ้ยทำได้เว้ยรวมเพื่อนได้แล้วก็มาประสานอาจารย์ได้ ผมมีแนวคิดว่าเอ้ยเพื่อนเข้ามาเนี้ย มันทำให้รู้สึกว่าถ้าเพื่อนอ่ะมีอะไร ที่มันเป็นปัญหา ที่มันใหญ่ๆอ่ะเพื่อนทุกคนอ่ะช่วยได้ อาจจะช่วยไม่ได้แต่ปัญหามันก็อาจจะเบาบางลงไป แต่ถ้ามันมีปัญหาที่มันเล็ก อาจจะหายไปเลยก็ได้พวกผมช่วยได้ ถ้าช่วยได้ในบางเรื่อง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยู่ในกลุ่มนี้อย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องที่มัน ตึ้งตึ้งตึ้งมาอะไรมันน่ารำคาญ ก็ปิดใช้โหมดปิดเสียงอะไรเงี้ยผมก็ รู้สึกดีอะ ที่ทุกคนมารวมได้ในวันนี้ผมอาจจะช่วยได้ไม่เยอะ แต่ถ้ามีปัญหาอะไรโทรหาผมได้ แล้วผมจะปิดโทรศัพท์ ไม่โทรหาได้ตลอดที่มันมีปัญหาที่ผมบอกไงถ้ามันผ่าน เพราะว่าผม อยู่หลายโรงพักถ้ามันมีอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องตำรวจอะไรเงี้ยผมให้คำปรึกษาได้หรือว่า พอจะประสานเพื่อนเพื่อนได้ อะไรที่มันไม่ร้ายแรงมากเราก็บรรเทาลงไปได้ก็ฝากขอบคุณ เพื่อนๆแล้ว ก็หวังว่า ปีใหม่ จะมีเพื่อนๆมานะ ก็เอาให้รองผอ.เป็นคนเชื่อมประสาน อีกทีก็แล้วกันขอบคุณครับ
ถ้าช้าอีกนิดกูให้ลงแล้ว ขอบคุณครับอาจารย์เอ้ยขอบคุณครับ สารวัตร
เมา
ติด ครับ ก็จากสารวัตรยอนนะครับสารวัตรยอนอยู่โรงพักอะไร
จันเส
จันเสนนะครับ เป็นสารวัตรปราบปราม
ตาคีตาคีเออ